สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่บ้านสอนหาเงินจะมาแนะนำแอปหาเงิน Cash Tube นะคะ อันนี้จะเป็นการถอนเงินเข้า PayPal เนาะก่อนอื่นเลยอย่าลืมใส่รหัสโค้ดให้ด้วยนะ เจ็ดเก้าหนึ่งสามสี่ห้าแปด นะคะ เพื่อจะได้รับเงินเหรียญเพิ่มนะ แอป Cash Tube จะเป็นแอปหาเงินจากการที่เราดูวิดีโอ ดูหนัง แล้วก็เล่นเกมนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เราไปติดตั้งดาวน์โหลดแอปจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ อันนี้ก็คือเขาจะแนะนำว่าสำหรับคุณจะได้ แปดพัน เหรียญหากเข้าสู่ระบบ แล้วก็ใส่โค้ดนี้นะคะจะได้ เราสามารถเข้าสู่ระบบด้วย Google เข้าสู่ระบบด้วย Facebook หรือว่าในเบอร์มือถือได้เลย อันนี้เขาจะบอกเราว่าให้เช็คอินติดต่อกันอย่างน้อย สามสิบ วันนะคะ เพื่อเป็นการสะสมเหรียญนะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนจากการดูอ่าดูดูหนังดูละครแล้วไม่ได้เงิน ให้มาดูผ่านแอปนี้นะคะ แอปนี้เขาจะเอาเงินจากไหนมาให้เรา เขาจะแอปอ่าแอปนี้จะเอาเงินมาจากการที่เรา มีโฆษณาตรงนี้แหละ เป็นการอ่าดูโฆษณาจะได้เงิน แล้วก็เก็บกล่องรางวัลนะคะ กรณีที่หมุนครบหนึ่งรอบจะได้กล่องเปิดหีบ หีบแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีข้างบนให้เราอ่ามีสามอย่างให้เรานะ อันนี้ก็จะเป็นการหมุนวงล้อนะคะ เราสามารถหมุนได้ทั้งหมด สิบ ครั้ง จะเป็นการสะสมเหรียญนะ ก็คือให้กดกากบาททิ้งได้เลย เขาจะดึงข้อมูลอ่ายิงโฆษณามาเรื่อยๆเนาะ ให้เราเลือกดูอ่าคลิกหมุนไปเรื่อยๆ สะสมให้ครบ สิบ ครั้ง จะเล่นครบหรือไม่ครบก็ได้นะ กรณีที่เกิดโฆษณาแบบนี้ก็คือให้รอครบแล้วก็กดกากบาทออก แล้วก็เช็คอิน อ่าเขาจะมีอ่าภารกิจให้เราทำ เช็คอิน เราสามารถเช็คอินได้ทุกวันสะสมเหรียญ แล้วก็เล่นเกม เขาจะมีอ่าภารกิจให้เราทำนะคะ โฆษณาก็จะเยอะแบบนี้เนาะ เนื่องจากว่าเงินที่ได้จะมาจากการดูโฆษณาของเขา แล้วก็ จะมีสปอนเซอร์ต่างๆของเขาขึ้นมาเนาะ ก็อ่าถ้าเราดูเราก็จะได้เหรียญครบ ก็จะมีภารกิจบัตรขูด แล้วก็จะมีเกมโชคดีคูณสิบเนาะ ก่อนอ่าอันนี้ก็คือถ้าเราใส่รหัสคำเชิญนะคะ จะได้บวกเพิ่มอีก สามพัน บาท สะสมไปเรื่อยๆนะ เชิญเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นหมุนวงล้อนะคะ หมุนวงล้อเพื่อสะสมเหรียญ อันนี้ก็คืออ่าเราสามารถหมุนวงล้อได้เนาะ แล้วก็จะได้เป็นถุงกระเป๋าแบบนี้นะคะ จะบวกเพิ่มให้เรื่อยๆ รับโบนัส กดอ่าดูต่อก็ได้ หรือว่าจะกดกากบาททิ้งก็ได้นะคะ หลังจากที่เราสะสมเหรียญทองแล้วสามารถถอนได้เลยนะคะ อันนี้ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจจะหารายได้เสริมหรือว่าอ่าว่างจากการเล่นเกมดู YouTube อยู่แล้วก็แนะนำมาใช้แอปนี้เนาะเพื่อเราจะได้หาเงินเข้ากระเป๋าเพิ่มนะคะ อันนี้ก็คืออย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ